เออไปได้ไหมเอาไปได้ มึง สบายดีท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้เฮาสิมาหาล่าปลามื้อนี้ Nope. ปลาในห้วยนี่เต็มทีบมื้อนี้นี่อาวุธเฮา
Oh no!
แหลมมาแล้วเลยแหละ เอาอันนี้ทุบเอานี่ มันยังแหลมบ่คักบ่เบิ่งเอาใหม่ นี่แหลมแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเฮาสิ หาแทงเอาหลดมือนี่สบายใจมาโอ้โอ้บุ เอ้อโอ้ยหักก่อนเลย หาล่าเลยปรากฏพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในหินนี่แหละ ได้บ่สักชัย สิเป็นยังบ่ โอ้ยโคตรเลย ไหนอันนี้นะ ชกเยอะเดี๋ยวนี้ บ่คายบ่ โอ้ตะ โอ้มันก็หนาวแล้วเดี๋ยวนี้นะ เจ้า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 หมื่นเลยละพักเลย หัวแตกเด้ออาบูเอ้ย นี่ นี่ เออ
Nope.
โอ้ย พอไม่ค่อยมา นี่สิได้กินอยู่บ่อาบูมื้อนี้ เออ โอ้ถือปลาอันนี้ปลากระเบนนี่ใช่นี่บ่
โอ้ โห นี่จะหอยแล้วนี่
ฮะ นี่ได้ละหอยพี่น้องหอยเชอรี่เด้อดิเด้อ
หอยแมงภู
ได้ละสองเฮ้ยหอยแมงภูบ่โอ้หอยแมงภู
หอยแมงภู
ได้ละ รอดตายเลยตัวนี้ มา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 ลงน้องซาหลวงมาดิ ตัวนี้เอาไว้ก่อน สองอันนะ
พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินมันสิได้กินอยู่บ่นี่ฮะ โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ย
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วบาดนี้ เริ่มหนาวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หนาวหนาวหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเอาไหมไหมไหม ค่อยค่อยค่อย เห็นบ่เห็นบ่
ถึงแล้วบ่
โอ้โห
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้วนี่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 
โอ้ขึ้น ยังไง เฮ้ย โอ้จุ๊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  นี่ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องนี่
เออ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ได้กินแรงละมือนี่ ปาไว้นี่ก่อนเด้อ นี่ นี่สิผมไปบ่วะ
ไปเลย
อันนี้แหละ ไปไปไป หาอีก
หาอีกหาอีก
โอ้ได้ละบาทนี่มึง
ไม่ เอา
เอาอีกให้มันได้อีก ให้มันได้ถือผู้ละโตได้ต้องใส่เลย
แม่นบ่
กินผู้เดียวมัน ตัวเดียวหนึ่งกินสองคนสิไปอิ่มป่ะ หิวข้าวมาแปดอาทิตย์เลยพี่น้องเลย
หอยได้เลย นี่จะมาหอยน้องนี่
ฮะ
เฮ้ยป้าป้าป้าเอาไปไป
มาได้ไหม มึง
อืม
เช็ดเช็ดเช็ดกู เช็ดเช็ดเช็ด
ได้แล้วแล้วใช้ตัวหนึ่งเนาะ
นี่ นี่พูดพูด นี่มาคนละโต๊ะแล้วได้
โอ้ย
นี่
มันมันมันพี่น้องมือนี่
โอ
ได้พุละโตแล้วมือนี่
้ ไปดังไฟไปดังไฟไป
เอาไปครับ
โอ้ปิ้งกินปิ้งกินหมดนี่
ยิงบ่
เออ
ยิงเนาะพุละโตแล้วเนาะ
ไปไปไปหาเออหาดังไฟห้ามกินน้ำกันนะ
หอยก็ได้สองหน่อยหอย
หอยก็ได้สองหน่วยนี่อีกสอง
นี่พี่ สอง
Nope.
นี่ พี่สองนั่น
นี่อาบูแล้วนะมือนี่นะอาบูอาบู
มัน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 
นี่ ดังไฟดังไฟบาดนี่ เขาหามาไว้เลย พื้นที่มันก็ได้เขาโหอยู่แล้วว่ามันสิได้ ต้อยได้ให้มันลุกนี่ โอ้ยมันจะบ่ได้กินได้มื้อนี่
โอ้ยพอได้กินดอกสมัยโมหะแน่นี่ฮะ ไปพอมากกว่าเลย
ใส่ นี่ขี้พลอยนี่
เฮ้ย
เอาแถวป่านี่
มามา มากูนะ
นี่นี่นี่ เอาเอาต่อยต่อย เป่าพร้อมได้มันจริงกันเอออันนี้แท่งหำอยู่
เป่าเป่า
อืม
อืม
นะโอ้ยปลาก็สิไปเลยทั้งตายเลย
อืม
โอ้ยบริษัทแตกดอก นี่นะเนี่ยมันง่ายนี่นะนี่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 
ใส่ เอาเลยซะ
ขีดเอาหล่นจะไม่ต่อยเห็นดังเดียวนี่
โอ้ ยมีกับบ่บอก
มันปึกตายแถบเลย
โอ้ย
โอ้
ไอ้ซ้ำก็ได้กินนะเด้อป่านนี้
นี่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 
โอ้ยใส่ใส่ใส่
นี่เห็นบ่ สิไปต่อยคำผู้แล้วมันสิได้กินนี่ พี่น้องเอ้ยสิว่าบ้านได้ซะ
นะ
นี่ โอ้ตัว เอาบุเอาบุ นี่พี่น้องครับล่างปลาแล้วก็เสียบใช้ไม้แล้วนี่ นี่ เอาเอาเสียบเสียบล่างไหมไม้ โอ้ แซ่บเราได้มื้อนี่นะ ยินบ่ แซ่บเราได้มื้อนี่
แซ่บๆมื้อนี้
ห่วยพอแล้วก็จะตื่นพี่น้องเอ้ยปลาคู่อบูนี่ก็จักได้อะไรอบูนี่
ฮะแล้วบาดฮะ
ไปไปไปปิ้งดูได้
ไป ปิ้งปิ้ง
ไอ้มันกำลังสิเป็นทานนี่ ของใครของมันได้หั่นกินน้ำกันได้ ได้ เออ เอาเราได้บัดนี้ได้ โอ้ยหอดเลย นี่ได้แล้วบัด
ไฟแห้งๆเอาสูงๆ
บ่เฮ็ดดอก นั่น
โอ้ยลืมทาเกลือจ้ะบัดนี้
ใช่เลย
ทาเกลือก่อนทาเกลือก่อน
นี่เกลือบ่
โอ้ยมีแล้ว
มามามาทา
มีแล้วก่อน
โอ้
เดี๋ยวมันก่อน
เกลือ อ่ะทาเกลือก่อนพี่น้องเอามามาเอาเกลือมา
โอ้ย
วางน้ำก็ได้จึงทาเกลือ
Nope.
โอ้ตัวโอ้ นี่ ใกล้ๆโลดนี่แซ่บๆโลดนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วแหละ ได้แล้วบ่ ตอนนี้ผมกำลังใส่เกลือนะนี่นะ วิธีใส่เกลือนี่ นี่นะ โอ้ว่ะนี่นะ นี่นะโอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนหลายพี่น้อง นี่
สุกแล้วพี่น้องนี่ใกล้แล้วนี่กำลังเหลือง
ใส่
นี่เด้ เหลืองอะไรนี่ได้
โอ้ โอ้ทางนี้ดิ
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย ควันหลาย ใจก็ได้กินกันแหละ อ่ะเอาเอาสิตัดไปอันตอนมันสุกเลย
Two hours later.
นี่สุกแล้วสุกแล้ว
สุกแล้วพี่น้อง
มามาไปเอามากินเลย
ไปไปกินกินกินครับ
พอแล้วนะ อุ้ย นี่เจียวกันนะ
มันคือมีโคกว่ะ
ห่วย จับแน่นอนเนาะ โอ้ เชื่อบ่
ครับครับ มา
อ๋อคือบ่กินของเจ้าของเจ้านี่
โอ้
อะไร
พี่บังเลย
โอ้ย
พี่บังตัวผู้
กินน้ำกันซะ
กินกันบ่
กระเทินเนี่ยอืม
เบิ่งตัวแม่ก่อนไหม
ตัวนั้นเอาไว้กินแรง
เบิ่งตัวแม่ก่อนไหม โอ้มันสิสู่ตัวแม่
อืม แพ้ตัวหูเลยตัวหู
นี่ตัวผู้
หามันเบิกกินหามัน
นี่นะครับ มึงสิ ซีนมมันก่อน
อืม
โอ้นมมันพี่น้องนมปลานมปลา หาอีก หาอีนมปลา
อ๋อ ผืนทองมาเด้อนี่เด้ออ๋อแต่ผืนทองก็ได้เห็ดนี่ อืม อืมอืม ตายแล้วมันยัง
ยังดิ้นอยู่
ยังดิ้นอยู่ในปากนี่
เอาตัว
อืม ตัวนี้กินแรงไหน
กินนะ
อืม กินได้ผัก นี่คือ ที่ปาก อืม เค็มมาแซ่บไหม
ดูละ
อืมก็ดูแซ่บแท้
ดูเสือ
เฮ้ย อืม แซ่บได้มือนี่ อะไรลืมจำเจ้า โอ้
เท่ไหม
เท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 หน่อยหนึ่งนะ อืมมีกินมือแรงอีก
กินเลย
อืม ชิมดูปลาหมี่
เนาะเบิ่งเบิ่งมัน ตัวแม่มันมีไข่ด้วยเนาะ
อืมเออชิมเบิ่ง
เอาดิ นี่มันเป็นน้ำมันเนี่ยไข่มันหนีตัวแม่ตัวแม่นี่ ห่อห่อ
ตัวนี้ไว้กินแรง
เนาะ
อืม
เรื่องเนาะ
เออ ใส่ขี้มันก็ขมบ่ดัก ลองเบิ่ง อืม ขมอ่ะอืม ทำออกเรื่องอ๋อ ทำ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงสำนี้แล้วพี่น้องเว้ย ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้คลิปต่อไปอีก อ่ะจบจบ